เย็นถึงใจพร้อมไปกับคุณตลอดเส้นทางสำหรับนะคะ รถตู้เย็นอุณหภูมิติดลบ 25 องศาเราก็มีขาย นี่เลยจ้าอย่างคันแรกเป็นปี 2021 539,000 บาท นี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 499,000 บาท และในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นปี 2022 579,000 บาท สนใจคันไหนรีบทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกหมูทุกไก่ วิ่งโคกับ CP Makro ทักมาอย่างไวเลยนะคะ รถรุ่นนี้หายากมาก ๆ ตอนนี้จัดมาให้เลือกถึง 3 คันด้วยกัน อย่าลืมทักแชทมานะจ๊ะ
DJ PP.